เอาละครับคุณผู้ชมก็เจอกับอั๋นกับแอร์เคลื่อนที่ JPX อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีประสบการณ์มาเล่าเรื่องนะครับว่ามีคุณผู้ชมหลายๆท่านหรือลูกค้าหลายๆท่านถามเข้ามาว่า แอร์ JPX ไม่เย็นเกิดจากปัญหาอะไรได้บ้างนะครับปัญหาหลักๆแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยครับอาการไม่เย็นนะครับก็คือกระแสไฟฟ้ามันเข้าเครื่องไม่เพียงพอพอกระแสไฟฟ้ามันเข้าเครื่องไม่เพียงพอมันเกิดอาการอะไรครับคือคอมมันป้องกันตัวเองแล้วก็มันไม่สามารถที่จะผลักน้ำยาเนี่ยครับเดินเข้าไปเลี้ยงบริเวณที่แผงคอยเย็นได้เพราะฉะนั้นลมมันก็เลยออกมาเป็นลมธรรมดาที่เป็นลมไม่เย็นนะครับแล้วก็ลองสังเกตอีกนิดนึงครับบริเวณด้านลมร้อนนะครับเปิดออกมานะครับถ้าลมออกมาอุณหภูมิไม่ถึง40องศาไม่ถึง60องศานั่นแสดงว่าลมออกมาไม่ร้อนเพราะฉะนั้นลูกค้าลองสังเกต2อาการนี้ก่อนนะครับถ้าลมด้านหน้าออกมาไม่เย็นและลมด้านหลังออกมาไม่ร้อนนั่นแสดงว่ากระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องไม่เพียงพออาการเบื้องต้นอาการแจ้งเตือนเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรอย่างนี้ครับแอร์เคลื่อนที่ JPX ถ้าลูกค้าอยู่ที่หน้าเครื่องตลอดกระแสไฟฟ้าที่เข้าเครื่องไม่เพียงพอนี่ครับจะมีอาการสั่นแบบนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเครื่องจะสั่นอย่างนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ลักษณะนี้ครับเพื่อเตือนว่ากระแสไฟฟ้าเข้าเครื่องไม่เพียงพอหลังจากนั้นถ้าเปิดใช้ไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยครับลมที่ออกมาหน้าเครื่องก็จะไม่เย็นนะครับลมร้อนจะไม่ร้อนนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับลูกค้า แต่เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับถ้าลูกค้าใช้แอร์เคลื่อนที่ JPX ไป 1 ปีแล้วนะครับ1ปีครึ่ง2ปีไปละเกิดอาการไม่เย็นแบบนี้นะครับลองปิดเครื่องทิ้งไว้ 45 นาทีก่อนถอดปลั๊กออกหลังจากนั้นลูกค้าเสียบปลั๊กใหม่แล้วถ้ามันไม่เย็นเลยมันไม่มีอาการแจ้งเตือนว่ากระแสไฟฟ้าไม่พอในขณะที่สั่นเครื่องนั่นแสดงว่าวัสดุหรืออุปกรณ์หรืออะไหล่ภายในของแอร์เคลื่อนที่ JPX เนี่ยครับเสื่อมสภาพนะครับนั่นจะต้องทำการเปลี่ยนแล้วก็ติดต่อศูนย์บริการ @line jpxthailand เพื่อมาสอบถามอาการแล้วก็สั่งซื้อสินค้าประเภทพวกอะไหล่ของเราด้วยเราก็มีบริการด้วยนะครับในส่วนของอะไหล่ทุกชิ้นมีพร้อมเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับข้อควรระวังข้อแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่ตอบคำถามแล้วก็พูดคุยกับเรามาเรื่อยๆวันนี้แอร์เคลื่อนที่ JPX ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ